รักษา มาบันดาลประทานพร ให้พุทธศาสนิกชน ได้ขอพรองค์พระธาตุพนม ด้วยความเรียบร้อยดีงาม ภายใต้ร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนา พร้อมกันนั้นก็มีเหล่าพระสงฆ์ผู้ทรงคุณ ได้นำพุทธศาสนิกชนเคลื่อนขบวนเข้ามายังบริเวณลานด้านในองค์พระธาตุพนมในขณะนี้นะครับ ขอท่านสาธุชนทุกท่านได้ประนมมือถวายการต้อนรับพระมหาเถระ นะครับในขณะนี้องค์หลวงปู่เวิร์น ผู้เป็นพระมหาเถระนะครับพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสามเณรนะครับได้เคลื่อนเข้าสู่ลานองค์พระธาตุพนมแล้ว และหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นขบวนมหรสพเสพงัน ของเหล่าข้าโอกาสลูกพระธาตุหลานพระธรรม ที่จะได้ตั้งแต่งขบวนเพื่ออัญเชิญพระมหาอุปคุตเจ้านะครับให้เป็นมหาบุญมหากุศล ซึ่งในวันนี้พี่น้องพุทธศาสนิกชนเรือนหมื่นนะครับได้มาพร้อมๆกันณสถานที่แห่งนี้ ในมือได้ถือดอกไม้ธูปเทียนเป็นเครื่องสักการะบูชา ครับในขณะนี้นะครับที่เรามองเห็นอยู่นะครับไกลๆใกล้จะถึงประตูทางเข้านะครับ ก็เป็น คณะศรัทธาสาธุชนนะครับพ่อออกแม่ออกนะครับ ที่แต่งกายงดงามนะครับ นุ่งผ้าสิ้นนะครับถือผ้าสบาย สบายผ้าเบียงนะครับ จากมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ ได้อัญเชิญเครื่องสักการะองค์พระธาตุพนมและเครื่องประกอบพิธีอัญเชิญพระอุปคุตเข้าสู่บริเวณลานองค์พระธาตุพนมแล้วนะครับซึ่งเป็นเครื่องสูงเครื่องสักการะบูชามีขันหมากเบงต้นผึ้ง มีต้นไม้เงินต้นไม้ทอง และเครื่องสักการะอันประณีตเพื่อน้อมบูชาสักการะต่อองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งการแต่งกายและสิ่งของที่ใช้ในการอังคาสบูชาองค์พระธาตุพนมนั้น ทางมหาวิทยาลัยนครพนมได้จัดแจงแต่งไว้อย่างดาดีครบถ้วน ถัดมาก็จะเป็นคณะกองยาวนะครับที่ได้บรรเลง
200 ชีวิต นะครับ200 ชีวิต ตอนนี้ คณะกองยาวนะครับของ โรงเรียนธาตุพนม ก็กำลัง ประโคมดนตรี ในการที่จะส่งนักฟ้อนจากโรงเรียนธาตุนะครับเข้าสู่ลานองค์พระธาตุพนม หลังจากที่อุปคุตมาแล้วนะครับ ก็จะมีการอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระวิหารหอพระแก้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านหน้าหอพระแก้วขอสงวนนะโยมนะ นะครับ ขอสงวนพื้นที่ตรงนี้นิดนึง นะครับ เนื่องด้วยองค์อุปคุตจะขึ้นมาบนพระวิหารหอพระแก้ว ฝากเจ้าหน้าที่เราช่วยดูแลนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ เป็นขบวนของ โรงเรียนธาตุพนมนะครับ ชุดต่อไปก็เป็นขบวนของคุณ
ให้แก่
ให้แก่
เทพยดาอารักษ์
เทพยดาอารักษ์
ผู้รักษาองค์พระธาตุพนม
ผู้รักษาองค์พระธาตุพนม
เบี่ยงมาทางนี้หมดเลย
อุปัชฌาย์อาจารย์
อุปัชฌาย์อาจารย์
เบี่ยงมา
บรรพบุรุษทั้งหลาย
บรรพบุรุษทั้งหลาย
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปก็รับพรนะโยมเด้อ โดยท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิเมธีนะครับ ญาติโยมเรารับพรเด้อ
ไปได้แม่
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิ
ถ้ามีเข่าได้ก็ยังว่าเบียดกัน
สสะนิ จัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังโส อาภะลัง สัพพะโรวิเรนโน พุทธศาสเน นะระโท
ความสะดวกสบายนะครับ ต้องขอบคุณอนุโมทนา ครับ ต่อไปก็จะมอบหน้าที่ให้กับอาจารย์บวรศักดิ์ครับ ได้นำเรียนเกี่ยวกับการจัดงานนมัสการพระธาตุพนมในต่อไป เชิญอาจารย์บวรศักดิ์ครับ ขบวนแห่เราตอนนี้นะครับ ในงานนมัสการพระธาตุพนมในวันอัญเชิญอุปคุต หลายขบวนกำลังเคลื่อนเข้าสู่ลานพระธาตุพนมนะครับ ถ้ามองด้วยระดับสายตาจะเห็นได้ว่าท้ายขบวนอยู่ตรงประตูโขงนางเทวานะครับ ผู้คนเยอะ ปีนี้เยอะกว่าทุกปีนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ก็จะมีคณะญาติธรรม ญาติโยมเราเยอะนะครับ ต่อไปก็จะมอบให้อาจารย์บวรศักดิ์ครับ ดำเนินการต่อไปครับ ครับ ขอบพระคุณท่านพระครูพนมปรีชากรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระ
ครับและในวันนี้นะครับ ทางท่านรองราชเลขานะครับ จะได้มีโอกาสบอกบุญมวลมหาศรัทธาประชาชนที่มาพรั่งพร้อมณสถานที่แห่งนี้นะครับ ได้บอกข่าวบุญในการบูรณะสระมุจรินนะครับ ซึ่งเป็นสระพังทองคู่อารามแห่งนี้นะครับ ต่อพี่น้องศรัทธาสาธุชนในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบอนุโมทนาคณะคณะสงฆ์และมหาประชาชนนะคะที่หลั่งไหลกันมานมัสการ อัญเชิญพระอุปคุตในวันนี้นะคะ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก ดิฉันก็ไม่เคยมานะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่เนื่องจากว่าดิฉันได้ พระปางนาคปรกนะคะ ซึ่ง ได้รับพระราชทานนามว่าพระพุทธอุรังคธาตุพนมนาคามหาจักรีสิรินธร น้อมเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เนื่องจากใน โอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา และเวลามาประดิษฐานที่แห่งนี้ที่สระพังทอง ก็เลยต้องมีการบูรณะสระต่อเพราะสระนี้เป็นสระโบราณมาก สมัยโบราณเนี่ยก็จะใช้ดินที่สระ
อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ภายใต้ร่มเงาขององค์พระธาตุพระธรรม วันนี้ก็ได้จัดเครื่องสักการะบูชาตามจารีตฮีตคองของชาวหมอเหยา นะครับ หรือชาวผีหมอนะครับ หรือชาวไทยชาวแถนนะครับ จากเมืองฟ้าเมืองสวรรค์มาสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีคณะแม่ครูหมอเหยา แม่หมอใหญ่นะครับ ที่ได้นำลูกแท่งลูกเทียนนะครับ ลูกคายนะครับ จาก บ้านน้อยเมืองใหญ่ จากหัวเซิกหัวเฮือกนะครับ จากบ้านจากเมืองนะครับ ต่างๆ มาสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมนะครับ ในงานวันนี้นะครับ โดยการนำของแม่หมอเหยาจากอำเภอนาแกนะครับ อำเภอเรณูนครนะครับ ตลอดถึงนะครับ อำเภอใกล้เคียงนะครับ วันนี้นะครับ ได้มาสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมนะครับ ในนามตัวแทนของข้าโอกาสลูกพระธาตุหลานพระธรรมครับ ครับ ขณะนี้ขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะนะครับ ยังยาวเหยียดนะครับ คนสุดท้ายนะครับ ยังไม่ได้เข้าสู่ขบวนนะครับ ยังอยู่ปีกซ้ายและปีกขวาของถนนเลียบแม่น้ำโขงอยู่นะครับ และตอนนี้ประชาชนเรือนหมื่นเรือนแสนที่เป็นพี่น้องพุทธศาสนิกชน ผู้เป็นข้าโอกาสลูกพระธาตุหลานพระธรรมนะครับ ในมือได้ถือเครื่องสักการะบูชา มีดอกไม้ธูปเทียน มีสุคันธชาตินะครับ เครื่องหอมต่างๆ โปรยปรายไปทั่วถนนและบริเวณองค์พระธาตุพนม เพื่อสักการะบูชาอังคาบด้วยความประณีตนะครับ ตามแบบจารีตประเพณีของลูกหลานข้าโอกาสพระธาตุพนม ก็ต้องขออนุโมทนา ยกมือใส่เกล้าเท้าใส่หัว อนุโมทนาบุญกับพี่กับน้อง กับศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาในมื้อนี้นะครับ ทั้งข้าต่างด้าว ชาวต่างแดนนะครับ มาจากเวียดนาม มาจาก สปป. ลาวนะครับ มาจากทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแม่น้ำโขงนะครับ ได้พร้อมเพรียงเฮียหน้าพร้อมตามาใจมาสักการะบูชาในงานนมัสการพระธาตุพนมมื้อแรกนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 นะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ เป็นมื้อนัดหมายของพี่น้องลูกหลานข้าโอกาสลูกพระธาตุหลานพระธรรม ได้มาอัญเชิญพระอุปคุตมาให้สักการะบูชา บูชา